มันไม่อยู่แล้วค่ะ
เอ้า ไม่อยู่อะไรปีรัญญา พูดเลยเห็นนิ้งกับพี่นก กับพี่นก
มาฮ่อฮ่อฮ่อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่สยามสแคว
เย
ร์
เย้ วัน้นี้นะคะเราก็ไม่ได้อยู่ออฟฟิศเนาะพาทุกคนน่ะ ย้อนวัยย้อนวันวานกลับมาที่สถานที่ที่พวกเราทุกคนเนี่ยคุ้นเคยนั่นก็คือสยามเซ็นเตอร์
แล้วยังไงแล้วทำไมวันนี้พี่นกพี่นิ้งถึง
อ๋อนี่ทำไมต้องแต่งตัวเต็มขนาดนั้นล่ะ
ชุดนักเรียนก็เรามาย้อนวัยกันเพราะฉะนั้นเราเลยใส่ชุดนักเรียนมานะคะอาจจะอาจจะไม่ใช่ชุดที่เราใส่ตอนเด็กแต่ว่าก็แบบย้อนวัยได้
ใช่
ใช่
ใช่แล้วเราก็จะพาไปชิมร้านอาหารที่แบบเรากินกันตั้งแต่สมัยเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนเนาะ
ยังอยู่ยังอยู่นะคะยังอยู่แล้วก็มีร้านใหม่ๆด้วยที่เพิ่มเข้ามาบรรยากาศเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาชมกันนะคะพี่ๆได้ย้อนวันวานไปกับพวกเรานะคะ
อ๋อ นี่เราก็ที่นี่นะ หลังจากที่เขา renovate แล้วอะมีสถานที่สำหรับแบบถ่ายรูปอะไรอย่างงี้เยอะมากเลย
ใช่เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปสวยๆกันด้วยนะคะเผื่อพี่ๆจะมาตามรอยเรานะคะ
แต่วันนี้นะคะ
อ่า
ที่สำคัญเราเอากระเป๋าอะไรมากัน
ที่สำคัญเราเอากระเป๋าอะไรมากันคะ
กระเป๋าฮาดาราของเราต้องเอามาเนาะ
รุ่นใหม่ๆมาหมดเล
อ่ารุ่นแรกของบีก็คือเป็น
ย
Wallet สิบห้านั่นเอง
นี่ Wallet สิบห้านะคะ แล้วก็รุ่นที่สองเนี่ย
อ่ะ
อันนี้คือรุ่น เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ใช่ไหม
ใช่ครับใช
ร้อยเจ็ดสิบ
อ่า
่
สอง
ร้อยเจ็ดสิบสอง
ของนิ้งนะคะจะเป็นเป้รุ่นใหม่ล่าสุดแนปเตอร์หนึ่งร้อยหกสิบเก้านะคะ
ร้อยหกสิบเจ็ด
ของปั๊บร้อยหกสิบเจ็ดค่ะไปเดี๋ยวเราไปตะลุยกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปเลยครับ
ไม่มีแล้ว
ฮะ
ไม่มีแล้วค่ะ มันไม่อยู่แล้วค่ะ
เอ้า ไม่อยู่อะไรปีรัญญา
อุ้ยความพาม sorry
อะไรก่อนเลย
ผิดด้าน
ก่อนเลย
ผิดด้านนิดหน่อย
อันนี้เรามาดูเมนูกันนะคะ เมนูเขาก็เยอะมากเลยนะคะ
แต่ก่อนมันน้อยกว่านี้นะ
แต่ก่อนน้อยกว่านี้ ห้าปี
สิบห้ายังน้อยไปยี่สิบ
ยี่สิบปี
ยี่สิบจ้ะ
โอเคก็มี
เขาเก่งเก่งมากเลยนะ
มีปอเปี๊ยะสดสูตรโบราณ ปอเปี๊ยะสดที่หนึ่งค่ะ
Signature ของร้านเราจะเป็นปอเปี๊ยะสดกับลูกชิ้นกุ้งทอดนะคะทาน
อ้าวปอเปี๊ยะสดกับลูกชิ้นกุ้งทอด
อ้าว
งั้นเอา เอามา เอามาค่ะ
อย่างละหนึ่ง
อย่างละหนึ่ง
แนะนำนิดนึงค่ะ signature ของที่นี่ที่มีมาแล้วประมาณ สามสิบ ปีนะคะ ก็คือตะเกียบหลากสี คือเราสามารถมีความ enjoy ในการ match สีได้ เลือกสีตะเกียบที่เป็นมงคลกับเรา อันนี้นะคะเป็นเมนูดั้งเดิมเลยนะคะ ก็คือเกี๊ยมอีน้ำใสลูกชิ้นปีรัญญาตอนเด็กๆเราคิดว่าไอ้ลูกชิ้นเนี่ยคือลูกชิ้นปลาปิรันย่าจริงๆเอาไม่เคยคิดเหรอนิ้งคิดอยู่คนเดียว
เอาไม่เคยคิด พอดี
นิ้งคิดอยู่คนเดียวเหรอ
ตอนตอนเรากินนะมันยังเด็กอยู่แล้วเราโตแล้วไงเราก็รู้ว่ามันไม่ใช่ปิรันย่าแต่ยังไม่คิดว่าปิรันย่า
ตอนเด็กๆตอนเด็กๆคิดนะว่ามัน เนื้อลูกชิ้นปลาปิรันย่าจริงๆ
มาดูคนแซ่บๆแบบพี่นกสั่งอะไรมาจ๊ะ
ดูคนแซ่บก็ต้องกินต้มยำนะคะผ่านไปยี่สิบปีรู้สึกหน้าตาจะเปลี่ยนไปแต่ก่อนมันจะไม่มีหมูแดงอะแต่ตอนนี้แบบมีหมูแดงมาก็เลยเซอร์ไพรส์นิดนึง
โอ้ยแต่น่ากินนะ
เรากินเลยได้ไหมอ่ะ
น่ากินเลยน่ากินใช่ไหมนี่นี่นี่นะคะเส้น
ว้า
น่ากิน
ว
ค่ะไข่ตูมตาม
อุ้ยดูไข่โอ้ my god หมู
เยิ้ม หมูเป็นหมู หมูเป็นหมู
โอ้ยเอามาชิ้นหนึ่งได้ไหมอะ
ได้เอาไปเลยค่ะ อ่ะส่วนบีนะคะอันนี้เป็นเมนูใหม่เนาะ
ของบีเป็นก๋วยเตี๋ยวไข่ปั้นมังกร คืออลังการมาก <laughs> อุ๊ย
อย่าแซวอย่าแซวน้อง
ก็คือเป็นหมูสับนะครับห่อด้วยไข่แดงเค็ม
บวกบวก
ลูกชิ้นกุ้งทอดจ้า
ลูกชิ้นทอด
อันนี้ลูกชิ้นปลาปิรันย่าหรือเปล่า
แล้วก็
ปอเปี๊ยะสด
ปอเปี๊ยะสดน่ากินมากนะ
อุ้ยยอมยอมเลย
ดั้งเดิมมาก
ไอชิ้นนี้ก่อนเดี๋ยวเพิ่งกินอย่างอื่นชิ้นนี้ก่อน
อร่อยมาก
อุ้ยชิ้นใหญ่อ่ะหน้าเป็นคนจีนนะเราคีบตะเกียบไม่เป็น
ระวังหกใส่ฉัน
อุ้ยตายแล้ว ทำยังไงดีล่ะเนี่ย
อาหมวยน้อย
อาหมวยอะไรเนี่ยคีบตะเกียบไม่ได้
เป็นทั้งคู่ด้วยนะ ใช้ตะเกียบไม่เป็นทั้งคู่เลย เห็นนิ้งกับพี่นก กับพี่นก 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 เฮ้ยเลอะเทอะ
ช้อนตกช้อนตกนี่เลยอุ้ยเปิดมาเจอเลยทิชชู่
คือคีบยากมาก
เอามาเช็ดได้
นี่ข้อดีของข้อดีของการสะพายเป้นะคะ เวลามาที่กินก๋วยเตี๋ยวแคบๆอย่างเงี้ย เราสะพายหลังไว้เลย ไม่ต้องกลัวว่าต้องเอากระเป๋ามาวางบนโต๊ะหรือวางบนตักไงสะดวกมาก
ที่ wallet มีสายสะพาย crossbody ก็คือ
ขิงอ่ะขิงพี่นิ้งเวอร์
ไม่ต้องไม่ต้องวางไม่ต้องวาง wallet ไว้แบบทั่วเพื่อแบบโดนขโมย เพราะว่าเรามีสาย crossbody อยู่แล้ว
ข้อดีของข้อของคาดปกนะคะ ก็คือเอาไว้ข้างหลังค่ะ ไม่ต้องวางกระเป๋าไว้บน
ใช่ไม่ต้องวางไว้บน
บนโต๊ะต่างๆ สะดวกเวลามาจ้วงก๋วยเตี๋ยวแบบนี้เนาะ สวยและดีไม่กินที่โต๊ะ
ใช่
เนื้อสัมผัสของไข่กับหมูเด้งอ่ะมันเข้ากันมาก อร่อยดีครับ
กินเสร็จแล้วนะคะ อิ่มมาก อร่อยเหมือนเดิมค่ะ
ใช่แล้วก็ราคาไม่แพงเลยนะเมื่อเทียบกับแบบค่าของชีพในปัจจุบัน
ระย่านใช่ที่อยู่ในย่านนี้สยามอ่ะเออ
ใช่ก็สำหรับใครที่มีงบไม่เยอะมากแล้วอยากกินแบบก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆนะคะก็แนะนำเลยที่นี่นะคะเปิด
ปีรัญญา
ยี่สิบปีบวกๆตอนนั้นเราอายุแค่สิบเอ็ดขวบเองเกิดยัง
ยังไม่เกิด
<laughs> ไปกินอะไรอร่อยกันต่อดีไหม
ใช่
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าร้าน Mister Shake นะคะ สาขาแรกในสยามสแควร์วันเลย
ใช่คือถ้าเป็น
สยามสแควร์
ถ้าเป็นเด็กสยามแบบยุคแบบ อันเนี้ยจะต้องเคยมากินทุกคนจะต้องเคยมาต่อคิวที่ร้านนี้นะคะ
ใช่
แต่ก่อนนะมันจะเป็นแบบแก้วยาวๆดีใจมากเลยที่ยังอยู่ร้านนี้นะคะ
แก้วยาวๆ มิสเตอร์เชคยังอยู่
อันนี้เป็นอะไรน้ำตาลอะไรเหรอคะ
เป็นสารแทนความหวาน
อ่า work
เป็น
ได้มากันแล้วนะคะ เครื่องดื่มของเราจากร้าน Mister Shake ค่ะ
ก็เราสั่งหลายเมนูเลยเนาะอย่างของนกเนี่ยก็จะเป็นแบบชานมสูตรดั้งเดิม แต่ว่าเพิ่มเติมก็คือมันเป็นน้ำตาลเทียมเหมือน
เหมาะกับคนรักสุขภาพ
เขามีนวัตกรรมมาแล้วก็คือมีมันมีไม่กี่ร้านชานมอ่ะที่มันมีน้ำตาลแบบนี้คือก็แบบเอาใจคนดูแลหุ่นดีมากๆ
ใช่ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่อีกหนึ่งร้านคู่สยามสแควร์นะคะ อยู่มามากถึง ยี่สิบ กว่าปีเลยทีเดียวนะคะ นั่นก็คือร้านกล้วยกล้วยนั่นเอง
ใช่นะคะร้านนี้พวกเราก็เกือบทุกคนเลยเนาะเคยกินตั้งแต่เด็กแต่ว่าอันนี้จะเป็นครั้งแรกของนกที่นกได้เคยลองกิน
อ๋อนี้ก็เคยกินมาหลายรอบแล้วนะคะ ก็มีเมนูที่ทำจากกล้วยหลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยทอด กล้วยแช่นมนะคะ บี้เคยกินร้านนี้ไหม
เคยครับเคยกินตั้งแต่มปลายมต้นมปลายก็เคยกินเลยใช่
บีเขาเซียนร้านในสยาม
เป็นอีกหนึ่งร้านในความทรงจำมากินปุ๊บรสชาติเหมือนเดิม
เคยมากินกับแฟนด้วย
เคยมากินกับแฟนคนที่เท่าไหร่คะ
จำไม่ได้
ตายแล้ว <laughs> กล้วยนะคะ ก็จะมีหลายกล้วยอย่างที่บอกนะคะ ก็ใครชอบกล้วยก็คือสาวกกล้วยต้องมาร้านนี้เลยกล้วยแช่นมกล้วยไอติมกล้วยราดน้ำผึ้งกล้วยช็อกโกแลตนะคะเด็ดมากๆเดี๋ยวมาดูกันว่าที่สั่งมาจะเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้อยากให้ดูบรรยากาศในร้านก่อน
ความทรงจำต่างๆนะคะ
ใช่
อยู่คู่สยามสแควร์ก็อยู่กันมาตั้งแต่เราเด็กๆนะรสชาติแห่งความทรงจำ
เดี๋ยววันนี้เราจะเขียน Post-it ให้เขากัน
ได้เลย เดี๋ยวนี้จะแนะนำเมนูที่สั่งวันนี้นะคะ เป็นเมนูขายดีของทางร้านนะคะ อันแรกก็คือกล้วยพองโตจะเป็นกล้วยทอดนะคะ ก็คือจะเป็นกล้วยที่กินกับ dip เนาะแล้วก็เลือกสามารถเลือก dip ได้ว่าจะเอา dip ไหนมีทั้งช็อกโกแลตน้ำผึ้งนมข้นมีหลายอย่างเลย ส่วนอันนี้นะคะจะเป็น เกี๊ยวกล้วยทอดนะคะคือเอากล้วยไปห่อเกี๊ยวนั่นเองนะคะ ใครสายแป้งสายกล้วยเนี่ยต้องกินเลย ส่วนเมนูสุดท้ายนะคะ จะเรียกว่ากล้วยสำอางค่ะ เป็นกล้วยแช่นมวิธีกินนะคะ ก็คือตักกล้วยกับนมแล้วกินเข้าไปเลยในคำเดียวนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดีกว่าค่ะ เริ่มกันที่เมนูแรกนะคะ กล้วยพองโตค่ะ โอ้โหกรอบนอกนุ่มใน ดูสิ อื
โอ๊ย
มนี่นะคะ
เริ่ม
จิ้มนมข้นหรือน้ำผึ้งนะคะ dip ไปเลยใน dip ที่ชอบนะคะ นิดหน่อยพอ ชอบหวานก็ dip เยอะ ไม่หวานก็ dip น้อยนะคะ อืม กรอบนอกนุ่มใน กล้วยสุกกำลังดีแป้งนุ่มกรอบนอกอร่อยมาก พี่นกกินสวยๆหน่อยสิคะ
อย่าอย่าคาดหวังอะไรกับคนนี้ค่ะ
ช้อนก็ตกมาแล้ว เอากินลูกกินกิน กินค่ะกิน อร่อย อร่อยจริงๆ อร่อยมาก ถัดมาเมนูนี้นะคะ เกี๊ยวกุ้งทอดค่ะ
เกี๊ยวกล้วยทอด
เกี๊ยว เกี๊ยว เกี๊ยวกล้วยทอดนะคะ เกี๊ยวกล้วยห่อเกี๊ยวค่ะ อันนี้ก็
กล้วยหอมเกี๊ยว
อันนี้อันนี้ต้อง dip dip นิดนึงไหม
พูดไม่ถูกเลย
เอาใหม่ เราเอา dip มาดีกว่าปึ๊บ
เกี๊ยวห่อกล้วยเว้ย
เกี๊ยวห่อกล้วย เมื่อกี้นี้บอกว่า
กล้วยห่อ
เกี๊ยวกล้วยทอด
เกี๊ยวกุ้งทอด
เกี๊ยวกุ้งผิด
เกี๊ยวกุ้งทอดเสร็จเลยนะกล้วยห่อเกี๊ยว
อืม
กรอบมาก
กรอบมาก อร่อย เมนูสุดท้ายนะคะ กล้วยแช่นม มันชื่ออะไรนะ กล้วยกล้วยสำอาง
กล้วยสำอางกล้วย
วิธีกินก็คือตัดกล้วยนะคะ แล้วก็ตัดนมนิดหน่อย เรากิน กล้วยทุกอันเนี่ยจะมีความสุกค่อนข้างมากเน้นไปทางหวานเหมาะกับคนที่ชอบกล้วยนิ่มๆหวานๆนะคะ อร่อย
ชอบอันนี้อ่ะ
อร่อยจริงๆอ่ะหยิบเลยค่ะเด็กๆคนละชิ้นสองชิ้น
โอเค
นี่ไง น่ารักน่ารักอยากใช้ถ่ายด้วยอ่ะ เฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
พี่น้องรู้เลยนะว่าจะไปอัพรูปโปรไฟล์
ใช่ใช่ใช่
และตอนนี้นะครับเราก็ถ่ายรูปกันเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราจะไปไหนกันดี
เราจะไปซื้อของให้พนักงานในออฟฟิศกัน
จะไปร้านขนมชื่อว่าร้านอะไรเอ่ย
สยามพันดานเป็นขนมครกใช่ไหมขนมครกใบเตยที่ดัง
ใช่ ใช่เป็นตำนานเลยจริงๆเพราะว่าบีมาที่เนี่ย
ใช่
เด็กๆอ่ะต้องต่อแถวยาวเลยทีเดียว
ๆอืมแต่ว่าวันนี้คิดว่าคนน่าจะไม่ค่อยเยอะหรอก
เพราะว่าเป็นวันธรรมดาเนาะ
เออเดี๋ยวเราลองไปดู
งั้นเราไปเลยกันดีกว่าครับ
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านสยามพันตันนะคะ
หรือขนมครกใบเตยนั่นเองเนาะ
เขาอยู่มานานมาก
ยี่สิบกว่าปีได้แล้วอ่ะเพราะ
ใช่ ไม่เชื่อถามพี่นกได้
ใช่ไม่ใช่ถามพี่นกได้เลยถามพี่นกพี่นิ้งได้เลยเนาะแล้วเนี่ยเราก็กำลังจะซื้อขนมนะคะไปฝากน้องๆออฟฟิศเนาะ
ใช่ แล้วจะบอกว่าเนี่ยเรายืนอยู่หน้าร้านนะ
เราสั่งประมาณยี่สิบกล่องได้
คือกลิ่นหอมมากหอมใบเตยมาก
จริงหอมใบเตยแล้วคือเขาไม่ได้มีขนมครกใบเตยอย่างเดียวนะครับเขามีพวกโตเกียวขนมบ้าบิ่นใช่ขนมบ้าบิ่นเนาะโอเคเรามาดูในร้านกันดีกว่าว่ามันมีอะไรน่ากินบ้างเนาะไป
ได้มาแล้วค่ะ คิวยาวมาก กว่าจะได้นะคะโหยรอนานมากเลย
ใช่ ใช่เพราะว่าเขาทำเสร็จก็หมดทำเสร็จก็หมดนะมีคนมาซื้อตลอดเวลาเลยเนาะเราก็ต้องแบบเหมือนซื้อกลับบ้านไปฝากคนที่บ้านกัน
ใช่แล้วอันนี้เราก็ซื้อไปฝากพี่ๆน้องๆที่อยู่ที่ออฟฟิศด้วยนะคะ คนที่ไม่ได้มากับเราเราก็มีไปฝากด้วย
แต่ก่อนอื่นที่จะไปฝากน้องๆบีขอชิมก่อนเผื่อมียาพิษ
ได้เลย
เอ๊ยยังไง
แล้วอ่ะ
เก็บไม้รอละอ่ะบีขอชิมก่อน
อ่า อ่ะกินเลย
อ่านี่มาดูมาดู
นี่นี่นี่เข้ามาซูมมาดูเลยค่ะ
คือ คือเนี่ยคือหลาย ๆ คนอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยมันหากินที่ไหนก็ได้แต่เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วว่ามันหากินยากมากแล้วที่นี่เหมือนจะแบบเป็นเจ้าแรก ๆ เลยที่เขาทำมาเนาะ
อ่ะบีจะลองชิมดูนะ
original เลย
ร้อนไหมน่ะ
ร้อน
ร้อนพ่นพ่นควันออกมาฮ่อฮ่อฮ่ออร่อยไหมหอมไหมคะ
ร้อน โอ้ หน้าแดงเลยอ่ะ
อร่อยคือจะร้อนโอ้ร้อนเลย
ร้อนนั่นน่ะสิมันเพิ่งออกจากเตาเลยไง สดสดคนเยอะมาก
สด
คนเยอะมาก คิวมาตลอดนะคะ ก็ใครมาสยามสแควร์นะคะพลาดไม่ได้เลยนะคะ ซื้อของขนมอร่อยๆกลับไปฝาก
ไปแล้วจ้า
พี่ๆน้องๆกัน
เผ็ด
อ่ะโอเค วันนี้พี่นกพี่นิ้งเป็นยังไงมั่งคะมาย้อนวัยที่นี่
ก็ สนุกมากเลยเนาะได้กลับมาแบบอยู่ในบรรยากาศเก่าๆ ก็เหมือนกับว่าเราได้ย้อนกลับไปตอนเราอายุสิบห้าอีกทีนึงนะ
ใช่ก็คือมีที่ทั้งที่ใหม่ๆให้เราตื่นตาตื่นใจ แล้วก็มีที่เก่าๆให้เรารำลึกความหลังได้ด้วยคือแบบรู้สึกดีมากเลยใคร
ใช่
ว่างๆใครยังไม่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศไม่รู้จะไปไหนเนาะกลับมาสยามสแควร์เหมือนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งเลยนะคะ ตอนนี้ดีมาก
ใช่ถ่าย มุมถ่ายรูปเยอะมากเลยแล้วเราก็แบบได้รูปมาเยอะมากเลยเนาะบี
ๆ
ใช่
ได้ยัง
ใช่
ยังไม่ได้เลยแต่คือ
งั้นเดี๋ยวต้องไปถ่ายแล้ว
ใช่แต่ถ่ายให้พี่ๆสองคนนี้คือรูปเต็มมาก
อาหาร อาหารอร่อยช้อปปิ้งก็เด็ด
รูปสวย ใช
นะคะ
่
ก็คือวันนี้ก็จะเป็นประมาณเท่านี้เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวไว้เราจะพาไปเที่ยวไหนอีกนะคะ ก็ติดตามเราได้นะคะในฮาดารา
ใช่
พาเที่ยว
อี พี ต่อไปครับ
อ่ะแล้วก็ถ้าพี่ๆที่อยากให้เราพวกเราไปที่ไหนนะคะ ก็คอมเมนต์มาเลยแล้วเดี๋ยวพวกเราจะตามรอยไปนะคะ
ใช่แล้ว
บ๊ายบาย
แนน กินเลย
อืม อร่อย สุดยอด